พอได้อ่านจดหมายฉบับที่ 3 ของพลเอกประวิตรทีแรกผมคิดว่าเป็นจดหมายผิดซองครับเพราะเนื้อความตามจดหมายที่เขียนบรรยายถึงการเมืองไทย ไปตรงกับสิ่งที่คนเสื้อแดงและประชาชนผู้รักประชาธิปไตยพูดในเวทีและขบวนการต่อสู้มา10 กว่าปีถ้าไม่ได้ลงชื่อพลเอกประวิตรผมนึกว่าคนเสื้อแดงเขียนด้วยซ้ำไป เจตนาของจดหมายนี้คงเป็นวิธีการทางการเมืองที่จะย้ายสถานะของพลเอกประวิตรให้ขยับเข้าใกล้คนส่วนใหญ่ขยับเข้าใกล้หลักการประชาธิปไตยมากขึ้นแต่จะให้ประชาชนเชื่ออย่างนั้นผมว่าไม่ง่ายนะครับคนเราคงไม่สามารถจะเปลี่ยนอะไรได้เพียงจดหมายไม่กี่ฉบับเพราะบทบาทของท่านตลอด10 กว่าปีที่ผ่านมาคืออยู่ฝ่ายเผด็จการตรงข้ามกับประชาชนมาโดยตลอดดังนั้นการพิสูจน์ความจริงใจหลังจากนี้เป็นเรื่องของท่านนะครับจะเขียนจดหมายมาอีกกี่ฉบับจะเชื่อหรือไม่เชื่อเป็นสิทธิ์ของประชาชนแต่สำหรับผมขอชี้ชัดไว้ตรงนี้ก่อนว่ามันเป็นเพียงวิธีการทางการเมืองเป็นยุทธศาสตร์ของพรรคพลังประชารัฐในสนามเลือกตั้งครั้งนี้เท่านั้นแต่เมื่อพิจารณาถึงเนื้อหาในจดหมายผมคิดว่ามีนัยยะสำคัญบางประการที่เราต้องพูดคุยกันสำหรับผมเป็นชัยชนะสำคัญอีกก้าวหนึ่งของประชาชน
บิ๊กป้อมบอกว่าหลังจากเข้ามาทำงานร่วมกับนักการเมือง และตั้งพรรคการเมืองผมได้รับประสบการณ์อีกด้านที่ทำให้เข้าใจถึงความจำเป็นที่ต้องนำพาประเทศไปด้วยระบอบประชาธิปไตย
ส่วนตัวผมไม่สามารถจะหยิบฉวยอะไรออกมาจากเรื่องนี้แต่สำหรับประชาชนผมคิดว่าเป็นเกียรติยศ ที่นายทหารใหญ่ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการรัฐประหารทั้งสองครั้งคือเมื่อปี 2549 และปี 2557 วันนี้ออกมายอมรับต่อสาธารณชนว่าการรัฐประหารคือวิถีเผด็จการไม่ใช่ทางออกของประเทศและวิธีคิดของชนชั้นนำไม่ได้สอดคล้องกับความเป็นจริงของบ้านเมืองและไม่ได้สอดคล้องกับความต้องการของคนส่วนใหญ่การเลือกตั้งตามวิถีทางประชาธิปไตยเท่านั้นคือทางออกที่แท้จริงสู้กันมา10 กว่าปีถึงวันนี้คนสำคัญในฝ่ายรัฐประหารเปลี่ยนคำพูดซึ่งที่จริงเราเห็นภาพแบบนี้มาแล้วต่อเนื่องนะครับพลเอกสนธิบุญยรัตน์กลินหัวหน้าคณะรัฐประหารชุดปี 2549 ถึงที่สุดก็ตั้งพรรคการเมืองแล้วก็ลงเลือกตั้งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหัวหน้าคณะรัฐประหารปี 2557 ก็ตั้งพรรคการเมืองแล้วลงเลือกตั้งแม้ว่าทั้งสองคนจะเลือกตั้งภายใต้กติกาที่มีเจตนาเอาเปรียบคู่ต่อสู้คือพรรคเพื่อไทยก็ตามแต่ถึงที่สุดหัวหน้าคณะยึดอำนาจก็ต้องเดินยกมือไหว้ประชาชนกลางตลาดกลางท้องถนนอย่างที่เราเห็นกันอยู่ในปัจจุบันดังนั้นถึงเวลาที่ยอมรับกันได้หรือยังครับว่า บ้านเมืองมันจะเดินไปข้างหน้าก็ด้วยวิถีทางที่ถูกต้องด้วยการเคารพอำนาจอธิปไตยและการตัดสินใจของประชาชนส่วนใหญ่ส่วนการจัดการกับความขัดแย้งในสังคมไทยผมคิดว่าเราไม่สามารถทำได้ด้วยแค่การก้าวข้ามเพราะเรื่องนี้จำเป็นต้องมีการแก้ปัญหากันอย่างถูกวิธีเราไม่สามารถจะทำให้ความขัดแย้งหรือแตกต่างทางความคิดของคนในสังคมมันหายไปได้ 100% หรอกครับเพียงแต่เราต้องช่วยกันทำให้ความขัดแย้งแตกต่างเหล่านี้ทำให้คนสามารถจะอยู่ร่วมกันได้ในสังคมภายใต้กติกาที่ชอบธรรมและยอมรับร่วมกันจะอีลิทชนชั้นนำหรือกลุ่มอำนาจกลุ่มผลประโยชน์ใดๆต้องอยู่อย่างถูกที่ถูกทางถูกต้องตามหลักการตามหลักนิติธรรมไม่ใช่เปิดทางและปล่อยให้อำนาจนอกระบบทั้งหลายเข้ามาแทรกแซงทุกกลไกของบ้านเมืองระบบราชการต้องสนองตอบต่อประชาชนผู้เป็นเจ้าของประเทศไม่ใช่เป็นเครื่องมือของอำนาจเผด็จการที่สถาปนารัฐราชการเป็นรัฐซ้อนรัฐกดทับอำนาจประชาชนถ้าพลเอกประวิตรต้องการพิสูจน์ตัวเองว่าเชื่ออย่างที่เขียนจดหมายจริงฉบับต่อไประบุให้ชัดเลยครับว่าหลังการเลือกตั้งต้องมีรัฐธรรมนูญใหม่โดยสสร.จากการเลือกตั้งของประชาชนต้องปฏิรูปกองทัพปฏิรูประบบราชการให้รับใช้ต่อประชาชนต้องปิดกั้นอำนาจนอกระบบทั้งหลายไม่ให้เข้ามาแทรกแซงประชาธิปไตยอีกต่อไปแนวคิดโซ่ข้อกลางอย่างที่ท่านพยายามทำเคยมีนายทหารอาวุโสกว่าท่านพยายามทำมาก่อนแต่โซ่ก็ขึ้นสนิมทุกทีเพราะแต่ละคนแต่ละฝ่ายโดยเฉพาะกลุ่มอำนาจชนชั้นนำไม่เคยเคารพและยอมรับในประชาชนแต่ถ้าจะให้ง่ายกว่านั้นและผมจะเชื่อท่านทันทีว่าสิ่งที่เขียนมาในจดหมายกลั่นจากหัวใจ คือท่านชวนน้องอีก2 ป.กลับบ้านด้วยกันเถอะครับ ยุบสภาเมื่อไหร่พากันกลับบ้านเมื่อนั้นยุติบทบาททางการเมืองเสียตั้งแต่ตอนนี้ประชาชนเขาจะเดินหน้าไปในกระบวนการเลือกตั้งสว250 คนวิญญาณจะได้เป็นอิสระไม่ต้องวนเวียนพัวพันอยู่กับท่านหรือกับพลเอกประยุทธ์จะได้เคารพในการตัดสินใจของประชาชนเสียทีถ้าท่านตกลงใจแบบนี้ไปไหนมาไหนจะมีคนเข้าคิวหอมแก้มท่านอีกเยอะครับเชื่อผมเถอะ
Music.